โลสวัสดีพี่น้อง โอ้มื้อนี้ไปออกรถ ออกแต่สี่โมงเช้าฮอดบ่ายสี่โมงแลงได้ตังหกสิบบาทพี่น้อง ก็เลยไปซื้อโครงไก่มาครับ โครงโครงไก่ของโลตัสนี่ครับ ไก่ของโลตัส ยี่สิบสี่บาท ครับซื้อหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้ม ล้างน้ำแล้วครับ ได้หลายครับ โครงไก่ก็ได้หลาย บ่มีหยังสิเฮ็ดกินครับจักสิอยู่จั่งใดช่วงโควิดพี่น้องเอ้ย หุงข้าวแล้วหุงข้าว อ้าวหุงข้าวแล้วพี่น้อง ข้าวก็ข้าว ข้าวก็ข้าวหมดแล้วครับ ข้าวสารบ่มีแล้วหมดแล้ว ถุงข้าวสารก็หมดแล้วพี่น้อง ซื้อข้าวสารก็กิน หมดบ่เหลือจักเม็ด ก็ได้หุงได้เท่านั้นพี่น้อง นี่ต้มไก่ ต้มไก่ต้มวิญญาณไก่ก็บ่จักครับ ให้มันฟดอีกจักหน่อยก่อน ก็บ่ใส่อิหยังหลายพี่น้อง ตั้งน้ำเดือดๆแล้วก็ ข่าตะไคร้ใส่หน่อยหนึ่งครับรอ รอตัวเอกครับก็คือไอ้ หน่อไม้ดองครับ มันหลายโพดพี่น้องมันเฮ็ดกินบ่หมด ถ้าสิใส่นี่มันสิล้นบ่าวแม้วเดี๋ยวสิไป คั่ว คั่วใส่ผักกาดดองอีกรอบหนึ่ง นี่กินต่อไป ตายพี่น้องร้อนก็ร้อน คนก็บ่มี มันแม่นโควิดเนาะโควิดก็ได้ เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่โควิด ข้าวสารก็หมดหม้อแล้วพี่น้อง มื้ออื่นสิไปจั่งใดบุค่าเช่าก็บ่มีจ่ายเขา ค่าเช่าก็ไม่มีจ่ายเขา ก๊าซก็ยังไม่ได้เติมแล่นไปเก้าสิบโลพี่น้องเติมก๊าซ ยังบ่ทันได้เติม เออวัตถุดิบก็บ่มีหยังอะมีหน่อไม้ดองพี่น้อง หน่อไม้ดองแล้วบ่าวแม้วก็ซื้อนี่มานี่ครับ ผักอีตู่ลาวครับ สดออกร้อนคอเนาะฆ่าโควิดเนาะผักอีตู่ลาวครับ ซื้อผักอีตู่ลาวประมาณห้าบาท พอดีแม่ค้าเพิ่น พอรู้จักกันแหน่นะครับลางเทื่อเราบ่มีไปซื้อเพิ่นเพิ่นเลยให้หลายแหน่ ผักอีตู่ลาว ว่างหั้นตักฟองออกแล้วพี่น้องโอ้ยกำลังเปื่อยกำลังเปื่อยโอ้ยเป็นไดพี่น้อง ตังทั้งเนื้อทั้งตัวมีบ่ฮอดห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นกะว่า เดี๋ยวเท่านี้สิไปซื้อข้าวสารจักกิโลครับ ผมอยู่ฮอดวันศุกร์มันจักสิฮอดบ่ก็บ่จัก นี่ล่ะครับแต่ว่ามันก็มีผักกินอยู่ก็มีไข่เหลืออยู่ สี่ห้าหน่วย มีเกลือมีน้ำปลาอยู่พี่น้อง อืม นั่นล่ะครับพี่น้องเอ้ย ยุคโควิด มันบ่แม่นเฉพาะนี่หรอกครับ ขนาด คนขับแท็กซี่ยังบ่กล้านั่งแท็กซี่เนาะพี่น้องเนาะ ออกแต่สี่โมงเช้าครับสี่โมงเช้าฮอดสี่โมงแลงได้ตังค์หกสิบบาท บ่าวแม้วก็เลยหยุด ครับผม อยากเห็นหน้าแท้โอ้ยอยากเห็นดอก นั่งอยู่หน้าห้องน้ำพี่น้องเอ้ยฮ้อนหลายฮ้อนหลายฮ้อนคักฮ้อนคัก ครับผม นี่ล่ะพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวบ่าวแม้ว ต้มไก่ก่อน มันบ่มีคนจับกล้องให้จั่งซี้ล่ะชีวิตคนโสดพี่น้องเอ้ย อยู่ไป มีหยังกินก็กินไปครับ โอเคเด้อพี่น้องเด้อหวัดดีทุกคนครับ ดูแลสุขภาพครับ ครับสวัสดีครับ